สวัสดีค่ะสาวหวึ่ง Channel ค่ะมื้อนี้สาวหวึ่งสิพามาชมบ้านสวนนะคะ บ้านสวนที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะคะ อันนี้เรียกอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวสาวหวึ่งพาไปตัดใบเตยนะคะ ดอกไม้นะคะ เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราทำคลิป ที่
ไปชมบรรยากาศบ้านสวนนะคะ อันนี้ต้นตีนเป็ด เฮ้ย หรือบ่ใช่ต้นอีหยังนี่ มีหน่วยแหละ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม เจ้าของบ้านใจดีมากเลยค่ะ
แนวนี้เลยใช่ไหมครับ ใช้ไม่เยอะหรอกครับ
โอ้ใบเตยงามเลย
มันได้ฝนนะช่วงฝนมันจะมันเลยงามปกติมันจะอยู่แค่นี้
ค่ะ
ร่มรื่นดีครับ
ดีดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดี
เขาเรียกต้นอะไรครับ
บางนาสงขลา
กระดังงาสงขลา
พอแล้วครับ
เออได้แล้ววันหลังเดี๋ยวมา บอก ตัดแนวนี้เข้าไปนะครับเพื่อนนั้น
ค่ะ
เมื่อก่อนที่บ้าน ป้ามะพร้าวแกก็มีอยู่
เอออันนี้มันน้ำแห้งนี่ฮะ
แห้งหมดแล้ว
น้ำมันแห้งหมดแล้ว ต้องรอน้ำมาใหม่
<laughs> ทำงานดีจริงๆเลย
ขอบคุณครับ
เออ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวหวึ่งกันด้วยค่ะ คลิปนี้สาวหวึ่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ